ミラーリングされたマップです。
อืม
レーンの位置が反転されています。ワイルドリフトへようこそ。
อันนี้เราเจอยาสุโอะนั้นเนี่ย
影を
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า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 เงี้ยว อะจืบไม่โดนวืด
薄暗き道を恐れるな。
แรงแรงมาแรงมาแรง โอ้ย สู้ยากอยู่ต้นเกม โอเคเงาใช้ละ
信仰は愚者の教えなり。
โอ้ยติดเกาะ
真実は闇の
สู้ลำบากสู้ลำบาก
中に。
敵のチャンピオンから退却移動中です。
เกิดข้างล่าง เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง พี่มาแล้วจ้า
禁じられた術など宝の持ち腐れ。
อืมหายหมุนตัว ไป กระจับเครื่องวายุเรียบร้อยหายไปเลย อืมมาฟาร์มป่าเลยจ้า
過去は取り消す。
อืมเหมาคีบก่อน
薄暗き道は
เดี๋ยวพี่ พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
愚者の教えなり。
ไม่ได้ อืมกลับมาจะขอเพื่อนช่วย อืมโอเค
過去は取り消せぬ。
เพื่อนมันเกาะด้วยตามแผน เดี๋ยวแฟดฟรีเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน อืมตกอยู่ แหมแหมแหมไม่ให้กลับไม่ให้กลับ ขอโยมูมาก่อนแล้วกัน
生き残るは強者の。
อืมปัดปี๊บ พลาดแบบหล่อเท่พี่มาแล้วไอ้น้อง ต้องพลาดรถถังว่ะเสียดายไม่เป็นไร พี่มาแล้วรอพี่แป๊บ
敵を倒しました。
伝統。
โอ้โหโอ้ย โอ้ย
敵のダブルキル。
อืมอืมทุบทุบทุบตีทุบตีโอ้ยอื้อหืออ่า
くべき側を違えな。
สุดย้อย
ランページ。
โอ้โหแรกคุ้มไหมเนี่ย
味方が倒されました。
โอ้ย
移動中です。
薄暗い。
โอ้ยพลังงานหมดอย่างไว อะจือแน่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 
くびきを
มีวอร์ดมีวอร์ดตรงนั้นมีวอร์ดตรงนั้นมีวอร์ด
ミッドレーンタワーが攻撃されています。
ไม่โดนว่ะไปก่อน สู้ง่ายที่ไหนแล้วเนี่ย
伝統とは。
แน่ อยากเอาให้ได้สิโอ้ยโลล้มอ้า จุกจุก
つくべき側をたがえたな。
อ้า ตีไปแล้วรอแป๊บ เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
味方が倒されました。
หายไปซะ
禁じられた技など存在。
ไม่ตายอีกเหรอ
敵のチャンピオンから退却。
อืมโอเค หิว โอ้ที่เป็นคิว ไม่น่าหิวเลย
真実。
อืมเห็นป้า
禁じられた技など存在せぬ。
อุ้ยอุ้ย ปุ๊บกันอย่างหนักหน่วง อืมโอเค โอ้ย ดาเมจสาหัสกันจัด
愚者の教えなり。
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ลำบากสู้ลำบาก ปีมาแล้ว หายไปเลย อืม
薄暗き道を恐れるな。
ไม่ได้เว้ยเซตมันไม่เก่งเอาหน้าชน
は取り消せぬ。
ต้องรอบ ไปละ
移動中です。ボットレーンの
โอ้โหเข้ามาทำไมครับเนี่ย โอ้สิบวิ
倒されました。敵チームが
โอ้โหเละ
敵のチャンピオンから退却。
อืม
移動中です。
ไม่ไหวเว้ยเราต้องเล่นแบบ assassin จริงๆอ่ะ
均衡は弱さに
ไปเจาะหลังมันโหแล้วอย่างเยอะเลยปริมาณ มหาศาลมากๆโอ้
伝統とは。
นี่นี่มันได้เรื่องเว้ยอย่าโอบอันนี้ เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่อง อืม
敵のタワーを破壊し
禁じられた術。
โอเค ได้ปะต้องได้แหละโอเคได้
薄暗き道を恐れるな。
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
つくべき側をたがえたな。
ต้องมีคนไปช่วยมาแหละ เช็คก่อน โอเค
均衡。
เอาละเอาบนให้แตกก่อนบนให้แตกก่อน โอเค ไปตบบนเลย มาเว้ย
真実。
อ๋อหาย
伝統とは。
เออหายไปเลย เรียบร้อย
音も
อืมจับพี่ไม่ง่ายหรอกไอ้น้อง
影は
ของเริ่มมีแล้วของเริ่มมีแล้ว
内にあり。均衡は愚者の。
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละแน่ อืมบายบาย ปึ๊บอือหือบวกอย่างว่องเร็วว่อนไว มังกรก่อนมังกรก่อน มังกรก่อนไหมเพื่อน มังกรก่อนมังกรก่อน มังกรดูดเลือดตัวแรก ตายได้เลนล่าง มังกรก่อนไหมตีมังกรอะไรเงี้ย
息の根を止めてやろう。
เอ๊ะพอ โอ้ยเสียเว้ย
音
เอามาดีกว่า เราไม่ได้ละ
ともなく
หนีก่อนหนีก่อน
均衡は弱さに
โอ้ยอ้า แรกโอ้ดิกไนท์อย่างหนักเลยเดี๋ยวก่อนอ่า
薄暗き道を恐れるな。
หาย เก็บของกินครับ เอาหัวที่เดียวกันไม่เป็นไร
消す。
เดี๋ยวชี้ไป โอ้ย ถูกแล้วน่ะ แน่สตัน
均
敵のタワーを破壊し
กับพี่ไม่ง่ายนะจ๊ะ อืม โอ้ยยังดุยังดุทีมยังดุดุเกินใจเย็น
禁
โอ้โห ตายป่าวะเนี่ย เดด อือหือระเบิด เอาในป้อมมากเลยไม่เป็นไรอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง อือหือหาย
強者の
แรงแค่ไหนก็หาย อู้ อ้า อ่าเล่นแอชชื่อ เอาไปก่อน
くびきを
อ่าจับตัวไม่ง่ายหรอกจับตัวไม่ง่ายหรอก เออ อ๋อขี้แตก โอ้ยโอ้ยนินจาพลังนินจากดมั่วๆพลังนินจาได้อย่างนั้นเหรอ เอ้ยล่างล่างล่างเดี๋ยวละ เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
道を恐れるな。
โอเคทันอยู่ พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว ตายแน่แอด พี่แตกบอกเลย แหมหนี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  เอ้าลุงแบนว่าไง
禁じられた術な宝の持ち腐れよ。
味方チームがバロンナッシャーを倒しました。
ตายปะวะ โอ้โหเกือบ อืม มีอีกไนท์แล้วก็หายไปแล้วเมื่อกี้ วนอยู่วนอยู่วน
薄
ต้องโซโล่คีนมันหน่อย
暗き道を恐れるな。
อุ้ย โอ้ยโหดจังพี่โหดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
味方が倒されました。敵を倒しました。
อ้ว
くびきを断つのみ。
味方が倒されました。敵を倒しました。
อ้า
味方チームがエルダードラゴンを倒しました。
สาม สองแตก
倒されました。
โอ้ย
禁じられた技など
เฮ้ยจ้าเชนเลนล่าง เดี๋ยวไปสองคนพอ ไหนไหนไหน โอ้โอ้ แรงจังอ่ะ แรงจังอ่ะโอ้โหหายไปเลย
は弱さに過ぎん。均衡は愚
ขอโทษครับเจ๊
このチャンピオンを攻撃。
โอ้ช่วยหน่อยโอ้
トップレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。
โอ้ โอ้ damage ขนาดนี้อืมชนป้อมแตกไป
倒されました。
つくべき側。
味方チームがバロンナッシャーを倒しました。
โอเค ดูกันบ้านกันบ้านก่อนกันบ้านก่อน
金くびきを断つのみ。
อืม ไปแล้วจ้าพี่มาแล้ว มาก อย่างพร้อมไปจุ๊บ โอ้โหไม่น่าติเลยกูหายไปเลย โอ้โหมังกรเหรอได้เลยพี่ ได้เลยพี่เอามังกรไหม เอาก็ได้บูดีกว่า
薄暗き道を恐れるな。
โอ้โหเพื่อนลึกเพื่อนลึกเพื่อนลึก
敵を倒しました。
จึ๊บ โอเคได้อยู่โอ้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 เจ็บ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 
均
จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาย
味方が倒されました。敵を倒しました。
มังกรมังกรมังกร
移動中です。敵のタワーを破壊しました。
เอาเพื่อนไปนู่นแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่
敵のタワーを破壊しました。
regroup regroup regroup
禁じられたわ。
regroup มันด่วนเราตีเลนบนดีกว่าป้อมทุบป้อมทุบป้อมทุบป้อมอ้าว
禁じられた術など。
ตาม มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาโอเคไม่เป็นไร อันนี้คือ
味方が倒されました。危険。
เอาอะไรครับเนี่ย เออไม่น่าเข้าเลย จุ๊บจุ๊บ
均衡は
อืมวิ่งด่วนวิ่งด่วนอุ้ยหิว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 จัดหิวจัดหรือกินข้าว เสียไหมเนี่ย
均衡は弱さに過ぎん。
แน่กูเห็นนะ หายไปจากเกม ดีลีท โอ้โหอย่างแรง ทีมเราตอนนี้สุดยอด
信じられた術など宝の
สิบวิเราสิบวิสิบวินาทีมา แปดเจ็ด หกไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ย ห้าสี่สามสอง หนึ่งอ๋อ แอดเหรอแอด เที่ยวเหรอ แอ อ๋อกลับบ้านโอ้ เกือบไปแล้วอืมจบอย่างหล่อเท่จีจี